สถานการณ์น้ำท่วมสิงห์บุรีเข้าขั้นวิกฤตหนักขึ้นอีกครับ เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุคันดินกั้นน้ำแตกเพิ่มเป็นจุดที่ สอง และทางการได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับเร่งด่วนที่สุด หลังจากที่คันดินจุดแรกบริเวณวัดปราสาทแตกไปเมื่อวาน เมื่อเวลาตีสองของวันนี้ คันดินใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้แตกพังทลายเพิ่มอีกหนึ่งจุดทำให้ตอนนี้มวลน้ำมหาศาลกำลังไหลทะลักตรงเข้าพื้นที่สำคัญ ทั้งโรงพยาบาลอินบุรี และโรงเรียนอินบุรี ทางการต้องประกาศให้ประชาชนในตำบลอินบุรี หมู่หนึ่งและหมู่สองรีบขนของขึ้นที่สูง และย้ายรถไปไว้บนถนนสายหลักด้วยด่วน สาเหตุหลักยังคงมาจากการที่เขื่อนเจ้าพระยาต้องระบายน้ำในอัตราสูงถึง สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้มวลน้ำไหลข้ามถนนสายหลักลงสู่คลองต่างๆ ล่าสุดรองผู้ว่าได้ออกประกาศเตือนภัยด่วนที่สุดไปยังอีก สาม อำเภอที่มวลน้ำก้อนนี้กำลังจะไหลไปถึง ได้แก่อำเภอบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน และอำเภอท่าช้าง ซึ่งตอนนี้ทางการกำลังเร่งดูแลผู้อพยพที่ต้องมาอาศัยอยู่ริมถนน พร้อมทั้งแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอีก สิบเอ็ด ตำบล ให้รีบขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง และเตรียมพร้อมอพยพทันทีหากมีเหตุฉุกเฉิน นี่คือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ ขอให้พี่น้องชาวสิงห์บุรีทุกท่านปลอดภัย และติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิดนะครับ